บ้านประทับใจ 59 หมู่ 3 ตำบลป่าเมดโอ้ย
หมู่ 13
พี่กัน
อำ เภอเมืองจังหวัดแพร่
หมู่ 13 ไหม
นี่มันรีไทยอ่ะใช่ ขอปากนะกันเพื่อสีเหนียว คนที่เหนียวไม่ต้องรัก วันนี้เราไป วัด อะไรอ่ะ
ศาลเจ้าปู่ใหญ่ เข้าไป
อุ้ยพี่เสื้อเยอะแยะกัน พี่เสื้อบินอยู่ข้างหน้าน่ะสีเหลือง
เย้ นี่คือ
หอมเลย
จำหน่ายเครื่องเงิน
กำไรเงินงาม
ผ้าไหม เชิญชมฟรีสินค้าดีราคาถูก
หอมฟู
เกวียนเก่าโบราณ แกมปอย
ก็ทางเข้าส่งตรงไปยังบ่ฮอดเลย
ป้าวอยู่ที่ห้อง
ไม่ประวันจะตรงไปเรื่อยๆ
เอ้า กระเป๋าป้าวมา กระเป๋าป้าวนะกระเป๋าไม่ใหญ่ มีหลายอันเลย
นี่บ้านประทับใจ
ป้าว
เจ้า
กระเป๋าป้าวมีน้อยกระเป๋า
นู่นทางขึ้นบ้านเดี๋ยวบอล
ป้าวนะกระเป๋าไม่ใหญ่ไหมมีเยอะเลย
ไม่น่ะ นี่ ทางขึ้นบ้านทางนี้
มันเป็นหมู่บ้านอยู่ไหนนี่เนาะ ซื้อบ้านประทับใจ
นี่ไง บ้านประทับใจ
ไปก็กลัวแล้ว ไม่กลัว
โอ้โหเสา
มันไม่ใหญ่ข้างในใหญ่กว่า
กรุณาถอดรองเท้า
กันเป็นขวางของเพิ่นนะไปจับเขย่า อุ้ยช้าง ห้ามจับของคนอื่นเป็นของสิ่งที่มันจะตกมันจะแตก
ถึงบ้านเนี่ย